ชงคืออยู่บ่เด้
สบายดีป่ะลุง เอาถูกบ่เป็นสั่งไหมเอ่ย
สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดีอาปะลุงสบายดีเบิดทุกหม่องทุกบ่อนสบายดียามเช้าๆพี่น้อง
นั่นคือบ่เป็นครับ
แน่ไปเลย คือควรเว้าสิเฮ็ดให้แม่
ถ้าเห็นบ่เป็นถ้าเห็นเป็นเสีย
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าพี่น้องในช่องสลาบนา หาแนวเฮ็ดกินอีกเลยพี่น้องเอ้ย น้องกันขูดมะพร้าวสิเฮ็ดอันนี้
จะสิบดเอาบ่แปะนะ
อืม
เอาแต่ส่วนนี้นะ บ่แม่
ข้าวสาคูแล้วก็
แป้ง
น้ำตาล <laughs> แล้วก็แป้งสิเฮ็ดขนมกินพี่น้องเอ้ย
จะเอาถุงหนึ่งมาแปะนะแม่
เอาขูดนะแม มะพร้าวสองหน่วยสิเฮ็ดใส่ขนม สิเฮ็ดขนมหมกเตื้อขนมเทียนเนาะพี่น้อง
อุ้ยอันนี้เช็ดได้เลย น่ะ
อยู่ว่างๆบ่มีหยังเฮ็ดก็หาแนวเฮ็ดกิน
น่ะเห็นบ่เป็นแบบ
พอดี แม่ห้ำตงสิมาเฮ็ดขนมนำหักเตรียมของถา
โอ้โอ้
หังยังบ่มาอยู่ห้ำตงกับแม่ยังบ่มาอยู่
ไม่แต่น้ำไปเละไปเละ
เฮาก็สิขูดมะพร้าวขัวใส่เมียนถาเพราะว่าเฮาตัดใบตองใบตองก็ยังบ่ทันได้ยุบ เดี๋ยวเฮาค่อยไปนวดแป้ง แป๊บเดียวก็แล้ว โอ้ยเป็นตาสิได้กินอยู่พี่น้อง ผู้ขูดมะพร้าวเฮาก็ได้ อืม ขูดแห้งๆเลยว่ามันจะงอ โอ้ยจับก็จะเป็นบ่คือ ขูดตั้งขางมันก่อน
ถูกเงินตั้งแต่
มาแต่ไส
มาแต่ชื่อ
สบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดีปะลุง
ทับทิมกรอบไหนคะ
สบายดีพี่น้อง
เอาน้ำมาหน่อยกัน โลนั้นไม่
ขูดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้เราสิไปขัว ขัวมะพร้าวใส่น้ำตาลมาเฮ็ดเซอร์ขนมให้เบิกเบิ้นกิน <laughs> เอ้ยมาหามเกินหูมาแต่ไสลูก
มาจากชื่อ
หัวเซอร์น้ำตาลเห็ดขนม
มาแต่ไปซื้อหยัง
ชื่อ
ไปสั่งซื้อได้ที่
ยูโร
เอ็ม แอล Channel
เฮ้ย ใส่ขนมเฮาเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ใส่มะพร้าว ขัวใส่น้ำตาลเนาะ สีสันสดใส เป็นตาแซ่บอยู่บ่น้องเบิ้นเฮากำลัง มาเขาช่องครูแม่พี่น้อง
มาจิบโนหนึ่ง
สาวโบ สาวปี กำลัง ตัดใบตอง ตัดใบตองแล้วเฮาก็สิ มาห่อขนมกันพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
ได้เบิดเป็นคนงาม
แม่ว่าคำตรงคือสิบ่มาดอกสวยเลย
บ่มีคนอยู่เฮือนบ่มีคนอยู่เฮือน
ซาโบมาแทนแล้วก็เลยคือสิบ่ได้มาดอก น้องเบิ้ลก็สิห่อบ่เดี๋ยวนี้
เอาแบบดีค่ะ
โพดว่าฮ้อนว่าโหโพดฮ้อนฮ้อนสบายดีอีกรอบพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มา
สบายดีอีกเถื่อพี่น้อง
มาห่อขนมมานี่
สบายดีพี่น้อง
เอา
สบายดีจังพี่น้องเลย
ใบตองก็ท่านเลยห่อทำขาดไปเลย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ตุยตุยตุย
ฝนสิตกแล้วปะจ๊ะ กำลังว่า
เออยังอีกสองมือพ้นตกได้
เอายังอีกสองมือสิเกี่ยวเขา ยัง <laughs> อีกสองมือว่าสิเกี่ยวเขาเพิ่นบ
อันนี้ก็ว่าเนาะ
ขี้ดิ
อกไว้ อีกสองมือฝนสิตก ไม่เกี่ยวเขาซอยเด้อโบ
เออ สีกายค่ะสีกายไก่กิน
นี่เฮ็ดลูกล่ะ
โบ
ใหญ่บ่
มึงก็ไปบาท
บาดแรกก็
มึงก็กูไปบาทน้ำหนักคือกู
สิให้ สิให้ไอ้เบิดไปเกี่ยวซอยดอก บัดหน้าจะ นะเบิด
เดี๋ยวใส่ไผ่ให้ไอ้เบิร์ด
ตัวตัว
กันด้วยปี ญาติญาติวะญาติเราไปเห็ดไปนอกมาแล้ว
ไปกับ
หำตรงว่าสิมา แต่บ่มา สะ บ่เอามาให้กินซะบ่บ่
บ่
ไปกินโน่นมาคำโต
เขาสังคู่สองถุงพี่น้องกับแป้งแป้งข้าวเหนียวถุงหนึ่ง
ไม่เห็นประทานซะ
เอายังใส่ละเห็ดอีหลี
กันไอ้เห็ดอีก
นางเงือกโดยไปโดยมา
นางเงือกมาจากไส
เงือกในมือ
โอ้ยห่อนก็ห่อนแท้ เหลือหน่อยโปะโปะโปะ
นางเงือก นางเงือกโดยไปโดยมาจับเจ้าลิงไป
โอ้ นางเงือกมาแต่ใส่สิมาลอยได้แดดห่อนพอนี่
เขาว่าเขาว่าอยู่ชื่อ
บ่ซื่อๆบ่
นางเงือกโดยไปโดย
ใส่ๆหลายๆหนึ่งแซ่
นี่
ใส่กับมะพร้าวสองหน่วยผู้พี่น้องเอ้ย
แบบเฮานี่
นางเงือก
นี่นี่
บ่ได้เฮ็ดข้ามเฮ็ดขายดอกพี่น้องบ่ต้องดราม่าเด้อเอามือ ยุบโลดเฮ็ดกินเองในครอบครัวเฮาเนาะ
ปลาใส่ลายจนแตก
ห่อใหญ่ๆเป้งๆสองห่ออิ่ม
สองห่ออีก ยังหึงได้สี
ใส่ใส่ลายบ่
อาใส่จนลดแป้งพนิดเดียว
ไส้จนทะลักเลยใส่โพดโพพี่น้องเอ้ย
ไข่
มะพร้าวหาวสองหน่วย
จนตายเลยไข่ แป้งจน อันนี้จนตายเลย
เหลือ บอกพี่ชัง
เพราะว่า ท่านครูจนตายเลย
อืม ไม่ใช่มีดกระตัดดิ
แป้งกับตาย
ตัดดู
กับอันนี้ตาย
เห็นใช่แต่ลืมแล้ว
ว้าวว้าวกดดีดีกดดีดี
อะไรสุเพิ่นผัดสามคนผัดบ่ได้ห่อจักคนผัดมันก็บ่ทันคือว่าแหล้วคนเดียวห่อ
อ๋อบ่เป็น
แม่แม่มาทำตรงบ่ว่ามาห่อโซ่
กันก่อนเลย
มาเฮาสิลอง
เศร้าๆๆ
เฮาก็ห่อไปได้ไหม
อีเฮาเฮาเฮ็ดลงใส่
อืมเฮาก็สิลองเฮ็ด
เฮ็ดจังได๋วะ
เจ็ด
ไว้ใบตองค่ะบ่เหี่ยว
ยังพออยากเองเขาไปสิห่อกินกับอีกสองคน
มีโอกาสสิห่อกินสองคนอีก ผ่าผ้าวก็ยังบ่ได้ขูดผ้าวยังบ่เป็นอยู่
ถ้าที่ไปกินย่องกันถ้าที่
มาได้บักถั่วเหลืองอยู่
ถ้าที่โดดไปกินยังมีปีกรรมการสองคน
เรื่องบ่แซ่บ โอ้ย
ตำในหมกถั่วเรา
แตกค่ะ โอ้ได้บ่ได้เฮาห่อ
อืม
เฮาห่อบ่เป็นได้
ด
นี่
ี
อยากครัว
สีมาโซ่สเต็ป
อยากครัวมันขาด ครัวขาดดิ
ห่ออยู่ของเฮา
ปั่นเขียวปั่นเขียวปั่นให้มันแล้ว ยังมีเวียกสิไปอยู่ได้นี่
ไปไกลไปไกล
ไปใช้ก็ไปแหละ
ไปบ้านนะบอ บ่มา
พายเบิ่นมือหาหยาบ่
บ่มาบ่มา
ไปใช้เสร็จอ่ะ
ไป
หึ
กินนุ่มกับท่า
ไว้
แม่ว่าสิพาไปกิน เด็กเงา แม่มึงเขาคน
โอ้ยปวดหัวหอนนะลิ
แม่มึงเขาคนนอกแท้
หอนพ้นสิตกจัก
แม่มึงเขาขาดแล้วมึงเขาขาดแล้ว
อันไหนตรงนี้
เอ้าเฮาห่อเป็น
เสียงหัว
ห่อจะม่วงหนึ่ง อ่ะได้น้อยเดียวภูมิใจเฮ้ย
แหลกเหมือนกัน
ห่อมุกเดียววะชั่วโมงหนึ่ง
หนังงาม ห่อเป็นนะสิห่อ
ป้าบอกว่ากันห่อแล้วเป็นชั่วโมงห่อหนึ่ง
บ่เป็นสมองดอกแค่นี้บ่เป็นซื่อๆ
มันเป็นงูไหวงูไหวแล้ว
มันก็ขวบบ่ละ
มันก็คือ
เอา ทำไมไส้แตกล่ะทีนี้ โอ้ยไม่ต้องขาด
เฮาก็บ่ต้องขาด
ใส่ใส่ลาย
ยาหลายยาขวดน้ำสิขวมเลยนะ หอนแท้โอ้ย
เด้ของเฮา
เบิ้ล
ก็งามคือกันหั่นแหละแม่
ยา
หนักมือ
เอ้ยนั่นเหลี่ยมของเฮาแห่งงาม
แล้ว
เบิ้ง
มันหนักมือ
อืม
หมู
นั่งดีไม่ใช่เบิ่งเอียงในมือนะ
เพิ่นจะเป็นเพิ่นปัดยังเพิ่นหนนะ
ปั่นคุ้ยบ่
เดี๋ยว
ปั่นเอาคุ้ยไปให้หำตรงไว้
บ้านบ่เป็น
ทำสิไปบ่หำหาหำตรง
บ้านบ่เป็น
ปั่นเป็นบักหลามันปั่นงูยังเป็น
กระดึงมุกเข้ามานะ
ปั่นงูนากิน เชื่อ
นี่
ของกันเองบ่
อืม
ปัดงูอ้วน เรียกว่า ปัดงูโต
หมกละคำสำนี้เนาะ
ปัดงู
อันนี้มุกละซองคำแล้วขัดฟัน
ป้าสิ เออเลยปีเอ้ย เริ่มมาปั่นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลยเด้
แหละไว้
ใบตองมีแต่ใบตองน้อย
ใส่ใส่น้อยๆให้ใส่เรือ
นี่
โอ้ยตัวนี้มันก็เหลือแหละพี่
ๆอืมถูกแต่หลายๆก็ยังเหลือ
ตัวนี้ไส้โปดออกมาอีกแล้ว
งูงูเลย
โปดเอา
ไอ้งูมีหางมะนาว
วายงูมีหาง
ตัวสุดท้ายใส่ลายลาย
ยกเหมือน
เอาใหญ่ได้เลยปี
ตรง
ใบตองก็มีแต่ใบตองน้อย
มันใหญ่มันใสเนี่ยไร
ยังใส่ใส่
ก็อย่าห่อเอาใหญ่ลายใบตองกับบ่มีใบตองก็จะเบิดอีกเลย
ใบตองกับมึงนี่ใบตอง
เข้าเอามือพาดมัน
อืม
ตายแล้วเสีย
กัน
แต่กายมุมมันแต่กายมุมน้อย มันต่อไป
มาดูฝีมือสะโบสิเป็นหรือบ่หยุ่มหน้าหยุ่มหลังพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกของสะโบห่อขนม
มาได้แบบนี้
หน่อยมาห่อนี่ค่าจะขี่ไปทางใดบาทเอ้า เกี่ยวไปเกี่ยวมา เอ้า ไม่ใช่กันของเจ้า
ละเห็ดเลย
โอ้ย
ไม่ต้องกับขาใส่ขาครัวน่ะ
อืมตีไปตอกไปตอกเอาเมียนอ้ายยังขี่ห่ออยู่เบิ่นเอ้ยอย่าบาย
ห้องอีกใกล้
ยังอันนี้ไปพี่กัน
ใช่โบ โอ้โหยเด้พี่น้อง ของเฮาที่เฮาห่อเรียบร้อยกัน เต็มกระโตกเลยได้หวดวักไงพุ่นแหละ
ไม่ต้องบ่พอ
เอาก็สิเอาไปหนึ่งบาทนี่ ซ้ำสิกินพี่น้องเอ้ย เอ้าผู้น้องกัดสิห่อเห็ดปิ้นใจปิ้นครัวอยู่นี่พี่ตาสิได้อยู่บ่
ไม่ต้องกับขาดขา
อืมตีใบตอกใบตอง
มันต้องขายมันเบิ้ลที่โต๊ะเตียง
ที่ได้ใบตองมันบ่ทาขาดก็ยังอยู่ในใบมันไปฉีกเอา
พูดเอาไว้แม่
เกลือตัวนี้
วันนี้เราก็สิไปเอาใส่หวดหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เราก็สิได้จบสำนี้เนาะพี่น้อง
เอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งสลับบันนาน้ำเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบิดทุกหมองทุกบอนอ่ะสบายดี
สบายดี
อย่าบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดี สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง